สวัสดียามเย็นครับผม วันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยครับ กับเกษตรกรนักล่าบ้านทุ่งนะครับผม วันนี้ก็พามาใส่บ่วงหนูครับผม บ่วงหนูก็ใส่เสร็จแล้วครับผม แต่เหมือนหนูจะติดนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันครับผม ว่าจะติดจริงหรือเปล่านะ เห็นคันสั้นๆนะครับผม ไปครับ อ๋อครับ ยังไม่มืดนะครับเนี่ย ยังไม่มืดเลยนะครับ เหมือนมีคันติดครับผม เลยต้องมาดูก่อนครับ นี่ครับใส่ไว้ครับ แนวนี้เลยครับผม กี้เห็นมีคันสั้นๆนะ เหมือนติดหนูครับ ก็เลยต้องมาดูก่อนครับ นู่นครับผม นี่ติดแน่นอนครับคันนี้ ชัวร์ครับ ท่านผู้ชมครับ คันนี้ติดครับ ชัวร์ นี่ไงครับผม โอ้ ติดนกครับ โอเคครับผม ไม่ถ่ายให้ชมนะครับ ติดนกครับ ไม่ใช่หนูครับ โอ้โห แม่เปิดเลิกคันแรกก็เสียลมเลย ติดนก ไม่เป็นไรครับ เอานกไปผัดกินแล้วครับวันนี้ โอ้ มาสวัสดียามค่ำคืนกันอีกครั้งนะครับท่านผู้ชม ก็พามายามบ่วงหนูครับผม คันนี้ก็ติดคันแรกครับผม <coughs> วันนี้เสียงไม่ค่อยดีนะครับ เป็นหวัดครับผม คอแห้งครับ เสียงเป็นหวัด หวัดลงคอครับวันนี้ นี่ครับผม ดูท้องขาวครับ ตัวสวยๆครับผม แต้มแรกครับ ค่ำคืนนี้ครับผม โอ้ครับ ค่ำคืนนี้ครับผม มาลุ้นกันต่อครับผม คันนี้ ปกติครับผม แต่คันหน้านี่ครับ มีผลงานแน่นอนครับผม คันนี้มีผลงานแน่นอน เห็นแล้วครับผม ว้าว นี่ครับผม ท้องขาวๆ ไม่รอดสิครับ นี่ครับผม แจ๋ว สวยงามครับ ตัวดีนะ ตัวสวย ตัวสวยงามเลยครับตัวนี้ โอเคครับ เดี๋ยวไปลุ้นคันต่อไปกันครับผม โอ้ ท่านผู้ชมครับ มาชมกันอีกแล้วครับ อีกแต้มแล้วครับผม ได้ผลงานอีกแล้วครับ นี่ครับผม โอ้โห สวยงามอีกแล้วครับ นี่ครับผม ถึงจะเป็นหนูท้องขาวนะครับ แต่ก็ตัวดีนะครับ ตัวสวยอยู่ครับ ทีมงานเราช่วงนี้ล่าแต่หนูท้องขาวครับผม หนูท้องลายไม่เอานะครับ ฮ่า อ๋อ โดนอีกแล้ว มีให้ชมกันอยู่เรื่อยๆครับผม นี่แน่ ท้องขาวครับผม นี่ครับ ตัวสวยๆครับ แจ๋วอีกแล้วครับผม ไปครับยังมีให้ลุ้นกันอีกต่อ ต่อนะครับ นี่เป็นเพียงแค่เริ่มต้นนะครับ ท้ายๆไม่รู้จะเป็นยังไงครับท้ายๆน่าจะติดดีเพราะทางดีครับผมโอ้โห นี่ครับตรงนี้ใส่ครับสองคันสามคันติดเลยครับตรงนี้ แต่มีติดอยู่คันหนึ่งครับผม นี่ครับผม นี่ ตัวสวยอยู่นะ หนูท้องข้าวนะครับ นี่ครับผมหนูท้องข้าวอีกแล้ว แจ๋ว โอ้ยพี่น้อง ข้างหน้าคันสั้นๆอีกแล้วครับพี่น้อง โอ้ยพี่น้อง นี่ครับพี่น้องโอ้โห อุ้ยคันสั้นติดอีกแล้วครับนี่ครับผม หนูท้องขาวครับผม นี่ตัวครับโอ้โห สองคันติดครับพี่น้องโอ้โห ไปครับข้างหน้ามีล้มอยู่คันครับไปชมกันเลยครับผม โอ้ตรงนี้สามคันติดหรือเปล่าเอ่ย อ๋อคันนี้ไม่เป็นไรครับผม คันหน้าครับนี่ครับผม โอ้นี่ครับคันหน้าครับ เป็นไงครับท่านผู้ชม หนูท้องข้าวครับโอ้โห เห็นยาลับๆนึกว่าหนูพุกนะครับไม่ใช่ครับผม โอ้ โอเคครับเดี๋ยวขอเคลียร์ตรงนี้ก่อนครับผม แต่ข้างหน้ายังมีติดอีกคันหนึ่งครับท่านผู้ชม อ่ะไหนๆแล้วพาไปชมเลย เดี๋ยวจะหาว่าเราโกหกนี่ครับ ติดอีกคันหนึ่งแล้วครับผม โอ้ติดติดกันเลยครับสามสี่คันครับตรงนี้ นี่ครับโอ้โห นี่ครับผมเดี๋ยวขอจัดการก่อนครับผม โอ้ท่านผู้ชมครับโดนอีกแล้วครับตรงนี้ครับ นี่ครับคันนี้โดนอีกแล้วตัวใหญ่ไหมเอ่ย ดูครับตัวใหญ่ไหมตัวใหญ่ไหม ไม่ใหญ่ครับผม นี่ครับผม หนูท้องข้าวครับ หนูท้องข้าวตัวสวยๆอีกแล้วครับผม แจ๋วอีกแล้ว เอาครับท่านผู้ชมครับ โดนอีกแล้วครับคันนี้ม้วนม้วน ม้วนม้วนนี่ไม่น่าพลาดนะครับ นี่ครับผม ออกแล้วม้วนม้วนไม่น่าพลาดสวยงามอีกตามเคยครับ นี่ครับ แจ๋วครับผม เอาครับพี่น้อง ถึงนี่ครับไม่มีแต้มนะครับตรงนี้ แต่มันก็มีแต้มห่างๆอยู่ครับผม นี่ครับผม เรามาได้อีกแล้วนะครับเนี่ย โดนอีกแล้วครับ อือหือหนูท้องข้าวอีกแล้วครับ หวังจะได้หนูพุกสักตัวครับไม่ได้ครับวันนี้ เอาหนูท้องข้าวไว้แล้วครับวันนี้เรา นี่ครับ เอาครับเดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อไปครับผมเดี๋ยวตรงนี้ขอจัดการก่อนครับผม คันนี้ไม่มีผลงานนะครับท่านผู้ชม แต่คันนู้นเหมือนจะมีครับผม ม้วนๆครับ ม้วนๆว่าแล้วไงม้วนๆครับไม่เลือกครับ ติดตายเลยครับโอ้โหนอนเลยครับผม นอนรอเลยครับติดนอนรอเลยนะ นอนไงครับท่านผู้ชมครับ ข้างหน้าเหมือนจะมีตัวติดอีกแล้วนะครับผม เหมือนจะโดนอีกแล้วนะครับ นี่ครับเคลียร์ดูก่อนครับผม ติดพันหญ้าเหลือเกิน อ้าวหนูครับผม นี่ครับหนูท้องขาวครับผม หนูท้องขาวตัวสวยๆครับ คันใกล้ๆกันเป็นไงครับคันนี้อีกคันหนึ่ง อ้าวคันนี้ก็ติดครับผม นี่ครับผมตัวสวยงามครับ โอเคครับ สองตัวคู่ครับผม เดี๋ยวก็จัดการก่อนครับขอขอเคลียร์ผลงานก่อนนะโอ้ครับพี่น้องตรงนี้ใส่ไว้สามคันครับผม โดนคันเดียวครับ นู่นครับผมคันที่โดนครับ นู่นครับนั่งรออยู่เลยครับผม นั่นครับท่านผู้ชม นั่งรอนิ่งเลยครับผม โอเคครับเดี๋ยวขอจัดการก่อนครับผม โอ้พี่น้องครับ นี่ครับโดนตวงแล้วครับผม โอ้เสียงนู่ร้องเยอะเลยนะครับ เสียงนู่ร้องในนาเยอะเลยครับท่านผู้ชมแต่ตัวนี้เสร็จเราแล้วครับผม นี่เรียบร้อยครับ โอเคครับ เดี๋ยวขอเคลียร์ก่อนนะครับผมโอ้โดนแล้วครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับผม โอ้โหหนูท้องขาวล้วนๆเลยครับวันนี้ ยังไม่เจอหน้าหนูพุกเลยครับผม นี่อีกคันนึงครับ คันสุดท้ายติดไหมเอ่ย ไปครับโดดข้ามไปเลยครับผม โอ้โห นี่คันสุดท้ายชนครับแต่ไม่ติดนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราใส่ไว้ต่อครับผม ท่านผู้ชมครับ นึกผมนึกว่าไม่ติดนะครับ โอ้โหมันนอนหมอบอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับ ทีแรกผมนึกก็ไม่มีตัวนะครับ นี่ครับเรียบร้อยครับผม นอนหมอบตรงนี้นี่เอง คันนี้ชนครับแต่ไม่ติด เดี๋ยวก็กลับมาตั้งครับ ไปดูข้างหน้าก่อน โอเค ไปลุ้นข้างหน้ากันสิ เป็นยังไงเอ่ย อ๋อ นิ่งแท้ นิ่งจริงๆครับผม นิ่งจริงครับสองคัน สองคันตรงนี้เป็นไง นิ่งครับผม ว้าวนิ่งครับ นิ่งครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับผม โอ้ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ นู่นครับผม ช่อง ช่องนายเอ๊ะนักล่าบ้านทุ่งครับ สงสัยติดดีครับไม่ขยับเลยนะครับผม ไปครับเดี๋ยวเราก็ไปสรุปผลงานของเราดีกว่าครับผม ว่าวันนี้เราได้กี่ตัวนะครับผมไปครับผมเอาแล้วครับผมตอนนี้ก็ได้เวลามาสรุปผลงานกันแล้วครับ นู่นครับ พี่เอ๊ะกำลังมาครับผม นายเอ๊ะคนบ้านนักล่าบ้านทุ่งมาแล้ว ตอนนี้มาดูของเราก่อนครับได้กี่แต้ม สองสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามสิบสี่ สิบห้า สิบหกสิบเจ็ด สิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองแต้มครับผม โอ้แย่ครับ วันนี้ไม่ค่อยม่านครับผมได้ยี่สิบสองแต้ม ก็โอเคครับพออยู่พอกินครับผม นู่นครับดูของ นายเอ๊ะ
โอ้
นักล่าบ้านทุ่งครับโอ้โห
แทบแบกมา
แทบแบกเลยครับผม
บ่บ่ผ่านบันไดมานี่
ไม่ธรรมดาเหมือนกัน
สอง สี่ หก แปด
แปด
สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบห้า
สิบห้าแต้มโอ้ ต่างกันเจ็ดตัว ไม่ธรรมดาครับผม วันนี้สองคนรวมกันก็ได้ก็สามสิบกว่าแต้มเกือบสี่สิบ ก็ไม่ธรรมดาเช่นเคยครับค่ำคืนนี้ ก็พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับผม